เช้าก็เปิดเฟซมาเห็นมีแต่โพสต์ว่าโสดโพสต์สุดฮิตโคตรโคตรโสดมีสิ่งก็มีมากมาย ก็อยากหาแฟนสักคนมาเป็นยารักษาหัวใจที่มันเหงามากมา
ได้บ่น้องวุฒิ
ย อยู่ทุกวัน โอ้ยจะมีสักคนบ้างไหมไม่ใช่เอฟ
ครับผมสวัสดีช่องทักอินดี้ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้
ซีตัวยงแต่ขอให้รักมั่นคงตลอดไป
พาทีมงานครับผม มากินข้าวปลาแล้วก็
จะมีสักคนไหมนะคอมเมนต์เวลาเหงาหัวใจ
หาปลากินเลี้ยงครับผมมากับบ๊อบบี้ครับผม
และจะรักกันเรื่อยไป
โอ้รอเลยครับตัวนี้หลายคนไอ้เบิ่งคลิปเก่าผมจะจำได้ครับเคยไป
โอ้ ในช่องทักอินดี
ถ่ายคลิปนั้นผมดูครับผม แต่ก็บาทโคคั่วครับผ้มจำได้ดีเดี๋ยว รอเบิ่งครับมื้อนี้เหียมาสี่ผืนเดี๋ยวสิ ลงเบิ่งว่าสิได้ปลามาให้บาทเฮ็ดเมนูบ่
จะมีสักคนบ้างไหม
เตรียมเครื่องมาเรียบร้อยครับมื้อนี้
จะมีสักคนมารัก
นี่ครับถึงเครื่องต้มเครื่องก้อย
น้องทักอินดี
อันตอนแรกก็อนุญาตลงไปหาจอบบ่อนกันครับ หาวัตถุดิบครับผมรอเบิ่งกันเลยครับว่าสิได้ปลาอีหยังครับผม ผมสิขอตัดให้เบิ่งตอนที่ว่านแล้วก็ปลาต่ำในแหเนาะครับเนาะเพราะว่าว่านหลายเทียจักเทียใดมันสิต่ำ
เช้าก็เปิดเฟซมาเห็นมีแต่โพสต์ว่าโสด โพสต์สุดฮิตโคตรโคตรโสดมีสิ่งก็มีมากมาย
จังสิตั้งกล้องให้เบิ่งครับผม แล้วสิจอบบ่อนกันเลยครับ มาผมหลังจากที่ตึกไปประมาณสักสองชั่วโมงผม มูเมื่อนี้ป่าเบิดแล้วครับ ยังได้ทักอินดี้ผู้เดียวครับผม เดี๋ยวขั้นตอนแรกเดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินกินเขากันเพราะว่าตอนนี้หิวเขาวอย่างมากเลยครับป่า ตึกได้ซ้ำนี่แหละครับ เพราะว่าอุ้ย นี่นะคุณครับ นี่ เดี๋ยวทักอินดี้ตั้งกล้องบรรยากาศ กินผู้เดียวครับผม เพราะว่าหมูเขาตึกอ้อมน้องตึกบ่ได้ครับผมป่ามันมือนี่ป่ามันบ่ค่อย บ่อนครับ แล้วยังได้ถ่ายอินดี้เลยกำลัง ที่ดังไฟปิ้งป่ากินกับแก้วครับผม มึงวัตถุดิบ เตรียมมาเที่ยแล้วว่าที่ต้มป่าไงว่าซั่น ตึกไปตึกมาบ่ได้เที่ยหมูทยอยเมียเบิด ว่าที่ตึกเอาจักโตสองโตบ่ได้เลยครับประมาณมันได้ครับมื้อนี้ แต่ว่าอะไรหิวเขาเลยว่าที่เฮ็ด ปิ้งปลากินก้อนยังสิลงวานตัวจะข้าวยังสิเมื่อครับผม นะให้ตั้งกล้องเป็นอีหยังเนาะเนาะวิดีโอเนาะ นั่งเว่าผู้เดียวรวบรวบโดนอีกแล้วรอบสองรอบแล้ว จนว่าเฮ็ดปิ้งปลาจนที่สุกครับผม อ่ะเอาข้าวๆเลยกันแล้วกันครับผม ต้องได้จับต้องได้คุ้มมันแล้วครับที่นี่ เมื่อกี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเป็นยังไงตัดมาตอนนี้คือตั้งกล้องไว้ก็เฮ็ดนี่แหละครับเฮ็ดหีบใส่ปิ้งปลาปิ้งหยัง เฮ็ดเจียว เฮ็ดเจียวจนแล้วแล้วครับ เตรียมทุกอย่างแล้วครับ วิดีโอบ่ได้อัดครับบ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังครับผม น่าสิมีปัญหาครับโทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะบอกความเก่าเมื่อกี้นะครับ ก็เตรียมมาบักหลายอย่างนะครับวัตถุดิบ เครื่องปรุงนึกว่าหมูจะอยู่กินน้ำ ถ้าตึนตึกแหซอยกัน ได้ปลายังกินน้ำกันนะสั่น ตึกผู้ละสองสามบาทบ่บ่คือพากันกลับเลยครับ ทักอินดี้เลยเนี่ยอยู่ผู้เดียวเพราะว่า เขาบ้างจะเขาเพชรยังครับเพราะว่าถึงโลกเสียโลกแล้วก็ฮอนเราบ่มีเวียกมีงานเฮ็ดนอนอยู่บ้านเปียงไฟเปิดพัดลมมาซื้อครับผม ตึก ไปตึกมากก็หิวข้าวขึ้นมาเฮ็ดแนวกินกินก่อนครับ หลังจากกินข้าวแล้วก็สิลงจอบบอลต่ออีกจัก เทียสองเทียถ้ามันได้ยังสิกลับครับเพราะว่าบรรยากาศก็เริ่มจะ ค่ำแล้ว อ่ะ ได้กินข้าวปลาแซ่บๆเบิ่งขอโทษขออภัยครับผมเพราะว่ามันมีปัญหาเพราะว่าผมอัดคลิป ยาวเป็นครบรูปแบบอยู่แต่ว่า ตอนนั้นน่ะ มันบ่อัดครับ มันเด้งออกเองบ่รู้ว่าเป็นหยังแล้วก็เพราะว่าผมอยู่หน้าหน้าโทรศัพท์ก็เลยบ่รู้เลยครับ แต่ว่า โทรศัพท์ผมบ่อัดให้ บ่ได้เบิ่งซ้ำ หลังมือครับผม เช็คเบิ่งอีกก่อนยันบ่อัดให้ ครับผมสวัสดีสองทักอินดี้อย่างเป็นทางการอีกรอบนึงครับ ปิ้งปลา เพิ่งเผาต้องได้กินอันเผาก่อนครับเพราะว่าหิวอย่างรุนแรงเลยครับตอนนี้ กินขางน้องนี่แหละยังแซ่บ อาจจะสกปรกจังหน่อยครับเพราะว่ามาหากินลูกเต้าให้เจ้าหน้า บ่ได้ อหย่างมากมายครับผม มาครับกินข้าวคืออย่างผมบอกแหละครับกินข้าวหันเท้าได้ออกแห้ง กินก็ยังกระแซบครับ <coughs> ใหม่กระยาครับผมกินเป็นเหนียวขาวมันข้างในครับผม นี่ หอมห่วยๆ เบิ่งครับ อู้ไข่พร้อมตัวนี้ อืมหอม โอ้ อธิบายไปเบิดทุกอย่างนะครับตั้งตอนเฮ็ดแก้วเฮ็ดหยังนะครับ อธิบายไปตั้งแต่ตอนเฮ็ดหีบปิ้งปลาครับผม โทรศัพท์บ่อัดครับ ตอนงุ้มปลาก็ตั้งกล้องไว้ครับ เสียงยังว่าแม่นตุลีครับ นี่กินมันง่ายไปเลย เผาเลย ไข่ครับผม ขออนุญาตเอาลงครับผมคลิปนี้อาจจะว่า เอามาไหมครับผม ยังวะ แต่ว่าหันบ่ลงกับบ่มีคลิปลงครับเพราะว่าช่วงนี้ไปใช้บ่ได้ครับ โควิด ระบาด ลืมแต่ระแวงโทรศัพท์แล้วตอน ไปกี่เดือดครับผมตัวนี้ ไปเบิ่งก่อนอัดให้บ่ล่ะ เรื่องสินเนื้อเนาะ ประหยัดนั่งแบบนี้นะครับวัฒนัดเลย มันอยู่ว่าหำแปดอีกแล้ว กินแต่เนื้อขาวครับ ปลายี่เดือดนี่หลายครับครับปลายี่เดือดไม่ได้ตั้งใจตึก <coughs> ถึงว่าสมองเบื่อผมหิวเขา เวลากินเขากันครับจริง คำมามีซีรีได้ปะ เนื้อขาวๆผม เห็นข้างนอกอาจจะใหม่ครับแต่ว่าข้างในนี่ขาวครับ เขาไม่ได้กินข้างนอกครับ ขี่เอาห้าหลุดเว้ย ต้องขอโทษขออภัยไปทางลูกค้าป่านะครับเนาะป่าแห่งเนี่ย ตอนช่วงนี้โควิดระบาดบ่กล้าไปส่งแล้วก็บ่ค่อยมีคนเฮ็ดเอาปลามาขายเฮ็ดครับผม ได้โอนเงินขึ้นจังว่าหลายรายครับผม อืม มาแบ่งกล่องแล้ว ยันบ่อัด อืม เบิดอีกตั้งหลาย อาจจะดำจังไงผมช่วงนี้ ทักอินดี้ มาให้มาน่าดูครับเพราะว่าไปเที่ยวไสบ่ได้ ติดโควิด หมู่ชวนไปก็บ่ค่อยอยากไปครับ น่าเป็นอย่างมามันยากครอบครัวครับผม มันสิเปลี่ยนเบิดครอบครัว เสียงแมงตุลีนะครับเนี่ย เสียงแมงปอดเหรอครับ มันเป็นเสียงแมงวันนะครับที่ได้ยินอยู่ ฝนสิตกบ้าง มันเขาแง่หมดเลย แต่งเครื่องมาใส่ต้มปลา หมูจึกเหียฟูละบาทสองบาทพากันลังเนื้อยาวๆครับ ใจบ่บ่ออกมันเลย การตัวของพ่อมาสิกลับมาครับ <coughs> เลยกินข้าวผู้เดียวซ้ำครับ ธรรมดาก็บ่ห่อเครื่องมาหลายปานนี้ครับ แล้วปีนี้เดี๋ยวเนื้อฝาก น้องฟางมันก่อน ให้บอกมันสุกสะ หลายแล้วครับปลายี่เดือดผู้ใดอยากกินปลายี่เดือด มาบ้านทักอินดี้เลยครับหลังจากโควิดหายแล้ว รับประกันว่า เอาเป็นกระคู่ได้เป็นกระคู่กับปลายี่เดือด บ้านเฮียว อันนี้ไม่ได้ตั้งใจบ้านแต่ยังสั้นถิ่มหลายนะครับ เป้าหมายบ่ได้ยักโตเลยครับมือนี้ ปกติจะได้ปลาคว้ามาเกือบโลครับแต่ละมื้อ มื้อนี้บ่หมาน บ่บ่อนเด้อ ว่ากินข้าวแล้วเนียนเมียเลยอยู่ มีอิมซิมอยู่ ว้า ที่กินไหนมันนะเว้ย เอา มันรถตุกๆเลย อัดไปละ มาครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่กินยาวที่สุดครับผม พอสมควรครับ เก้านาทีเนาะ จะนั่งกินกะ เว้าผู้เดียวก็เว้าผู้เดียวเลยที่บ่ได้อัดกับบักโดนครับผมเฮ็ดตั้งแต่เฮ็ดเห็ด ขึ้นไปตัดไม้เพกอยู่เทิง ผม ก็พอสมควรครับผมขออนุญาตนำ ลง ให้เบิ่งครับผมคลิปนี้หันบ่ลงให้ดีคงบ่ได้มีคลิปลงครับ สองสามมื้อแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับดูแลเจ้าของครับผมโควิดมาแล้วก็ ขอโทษไปทาง เอฟ ซี ที่สั่งปลาแห้งครับผม ก็ที่โอนเงินมาก็ ส่งเลขบัญชีกลับมาก็โอนเงินขึ้นมากหลายคนครับ เดี๋ยวให้มันผ่านวิกฤตนี้ไปก็ยังว่ากันไหมครับผมผมกับกล้าไปส่งเหมือนกัน เพราะว่าอยู่สามหมอกับมีคนเปลี่ยนครับ คือยินเสียงอยู่เป็นแมงตุลีนะครับแมงป่อเป็นแมงวัน เห็นยิ้มหน้าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจทางสองน้ำเบิ้งบรรยากาศส่งท้ายด้วยบรรยากาศแบบนี้นะครับบ้านๆอีสาน นี่ครับผมไปกิเดต หลายจะได้สั้นทิม ตั้งจิเก็บเอาตอนนี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ เอออาจจะเบารุดว่ายังไปก็ขอโทษขออภัยไปเด้อครับผมเพราะว่าหิวข้าวจนสมองเบลอ ไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าครับ